เมื่อความเร็วเทคโนโลยีและดีไซน์มาบรรจบกันบนสนามแข่ง สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่รถมอเตอร์ไซค์ แต่มันคือ ตำนาน นี่คือ Honda RC หนึ่งร้อยสี่สิบสาม GP ปี สองพันยี่สิบหก นักแข่งตัวจริงจาก MotoGP ที่พร้อมลงถนนจริง ยินดีต้อนรับสู่ WA Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถมอเตอร์ไซค์สายพันธุ์นักแข่งที่ถ่ายทอด ดี เอ็น เอ จาก MotoGP สู่ถนนจริง สองพันยี่สิบหก Honda RC หนึ่งร้อยสี่สิบสาม GP ในสีเงินสุดเท่คันนี้ไม่เพียงแค่แรงแต่มันคือนิยามใหม่ของความแม่นยำและประสิทธิภาพ รูปลักษณ์ภายนอกเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟ ดีไซน์แอโรไดนามิกที่เฉียบคมปีกข้างสไตล์ MotoGP ไฟหน้าเลดสุดดุดันและแฟริงที่ออกแบบมาอย่างแม่นยำ สีเงินช่วยเสริมลุคให้ดูดันหรูหราและดูพร้อมลงสนามทุกเมื่อ ภายใต้แฟริงคือขุมพลังเครื่องยนต์แบบ สี่ สูบเรียงที่ให้แรงม้าประมาณ สองร้อยสิบห้า แรงม้าพร้อมรอบเครื่องสูงสุดที่แตะเกือบ หนึ่งหมื่นสี่พัน รอบต่อนาทีการตอบสนองของคันเร่งเฉียบคมทุกจังหวะ การเปลี่ยนเกียร์ให้ความรู้สึกเร้าใจทุกครั้ง มาพร้อมระบบ Quick Shifter Ride by Wire และโหมดการขับขี่ที่หลากหลาย ระบบกันสะเทือนจัดเต็มสำหรับสนามแข่ง ด้วยโช้คหน้า Öhlins แบบปรับได้และโช้คหลังเดี่ยวที่ให้การควบคุมสมบูรณ์แบบทั้งบนถนนและในสนาม ระบบเบรกแบบ Brembo Monobloc พร้อมจานเบรกคู่ขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ให้พลังเบรกที่มั่นใจและแม่นยำ ด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ล้ำไม่แพ้กัน มาพร้อมระบบควบคุมการยึดเกาะ Traction Control เอ บี เอส เข้าโค้ง ระบบป้องกันการยกล้อ และระบบ Launch Control เพื่อให้ทุกการขับขี่ปลอดภัยและนุ่มนวล หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ ที เอฟ ที สีเต็มรูปแบบให้ข้อมูลครบทั้งเวลาต่อรอบมุมเอียงของรถเกียร์ที่ใช้ไปจนถึงระบบนำทาง ท่านั่งขับขี่เป็นแบบหมอบแนวสปอร์ต แต่ยังคงให้ความสบายถังน้ำมันถูกออกแบบมาให้ผู้ขับขี่หนีบถังได้มั่นคงเวลาเบรกหรือเข้าโค้ง ที่พักเท้าสามารถปรับระดับได้ตามสไตล์การขี่ของแต่ละคน น้ำหนักตัวแห้งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลกรัม โครงรถที่เบาใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ และเครื่องยนต์ขนาดกระทัดรัดทำให้ควบคุมได้ง่ายและพลิกรถในโค้งได้อย่างคล่องตัว ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ สิบแปด ลิตรเพียงพอสำหรับขี่ทางไกลส่วนความเร็วสูงสุดแม้ Honda จะยังไม่เปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่จากข้อมูลวงในคาดว่ารถคันนี้สามารถทำความเร็วได้เกิน สามร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง อย่างไม่ยาก ราคาคาดการณ์ของ Honda RC หนึ่งร้อยสี่สิบสาม GP ปี สองพันยี่สิบหก จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท และจะผลิตในจำนวนจำกัดใครที่เป็นแฟนตัวจริงของสายแข่งไม่ควรพลาดเด็ดขาด ถ้าคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่รวมความแรง เทคโนโลยีล้ำสมัยและดีไซน์ที่สะกดทุกสายตา Honda RC หนึ่งร้อยสี่สิบสาม GP ปี สองพันยี่สิบหก คือคำตอบของคุณ ฟีเจอร์ไหนในรถคันนี้ที่คุณชอบที่สุดความเร็ว ดีไซน์ หรือเทคโนโลยีจาก MotoGP คอมเมนต์บอกเราไว้ด้านล่างเลย อย่าลืมกดติดตามช่อง WA Auto Review เพื่อรับชมรีวิวรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ทุกวันตรงไปตรงมาเร้าใจและสำหรับคนรักมอเตอร์ไซค์ตัวจริง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับอีกหนึ่งตำนานที่พร้อมจะพังทุกขีดจำกัดแล้วอย่าลืม ขับขี่ปลอดภัยและเร้าใจทุกโค้ง